ตอนนี้นะครับเรามีบริการเติมคูปองแล้วนะครับใครสนใจเติมคูปองนะครับสามารถเติมกับเราได้นะใครที่เติมในเกมนะก็จะแนะนำว่าเป็นร้านมาโนชนะครับเพราะว่าจะเติมได้ทั้ง เอ เอส และก็ เอ็น เอ นะครับราคาค่อนข้างถูกนะส่วนใครที่เล่น เอ เอส นะครับก็แนะนำนะครับเติมกับผมนะก็จะเป็นบัตรราเซอร์ต่างประเทศนะครับได้ทั้งคูปองแล้วก็ได้ทั้งเพชรนะครับคุ้มมากๆนะ สวัสดีครับคลิปนี้นะครับก็จะมาสอนเล่นด่านบอสที่สี่นะครับ เป็นบอสตัวนี้เลยนะ ไอเทมนะครับก็จะเป็นโล่นะครับ lead แล้วก็ power up นะครับ แล้วก็ชิ้นสุดท้ายนะอะไรก็ได้ครับแต่ว่าแนะนำเป็นเลือดดีกว่านะ เผื่อฉุกเฉินนะครับจริงๆก็ไม่ได้ใช้หรอก ความเร็วนะครับมากกว่าบอสสองคนนะ คนที่หนึ่งกับคนที่สองนะครับต้องอยู่ข้างบนนะคนใดคนหนึ่งก็ได้นะครับ ก็ ต้องมีหนึ่งคนนะครับบินมาข้างบนสุดตรงนี้นะครับอยู่ระหว่างกลางนะ หรือ เลยระหว่างกลางครับมาทางซ้ายนิดนึงนะ ประมาณนี้นะครับจริงๆเตือนไปข้างหน้าอีกนิดนึงก็ได้นะ แล้วก็ คนนี้นะครับ ดูที่เข่านะครับ เตือนได้อีกนิดนึงนะ ในมือถือนะครับอาจจะเดินยากนิดนึงนะกดเลทแล้วก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยิงบอสได้เลย ลุ้นกันครับถ้าแบบนี้นะให้ออกครับ แล้วก็กลับมาทำเหมือนเดิมนะ ถ้ามันยิงตัวบนนะครับมันจะยิงไม่โดนบั๊กติดนะครับเพื่อนๆจะรอดสามคน มันจะเล่นง่ายขึ้นนะครับ โอเคครับติดแล้วนะ ถ้ามันเป็นแบบนี้นะครับ ถือว่าติดบั๊กแล้วนะครับ จะเห็นได้ว่านะครับไม่มีใครเลือดลดเลยนะและไม่มีใครโดน damage ครับ คนที่สามครับ มีความเร็วน้อยกว่าบอสใช่ไหมดังนั้นครับต้องกดโล่นะครับถ้าไม่กดโล่จะแตกเอานะ คือจะต้องยืนสามตำแหน่งนี้นะครับ มีตรงนี้หนึ่งตำแหน่ง สอง แล้วก็สามนะครับ ตัวนี้นะครับเดินลงได้เลยนะ ถ้าเราอยู่ด้านหน้านะครับ มันจะเดินไม่ถึงข้างหลังนะ ถ้าเมื่อกี้เราบินข้างบนนะครับ ชิดซ้ายเกินนะ เดี๋ยวเราจะเดินมาไม่ถึงตรงนี้นะครับ แล้วจะไม่มีมุมยิงนะ กดห้าสิบครับ จริงๆเดินได้อีกนิดนึงนะ แต่ก็ประมาณนี้ได้แล้วนะครับ เคาะปกติเลยครับ เทิร์นนี้นะครับ บอสก็จะยิงสายฟ้านะ เห็นไหม จะเห็นได้ว่านะครับ สองตัวนี้ไม่โดน damage นะ สองตำแหน่งนี้นะครับ ไม่โดน damage เลย พาวไปครับ
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it one hundred. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no
ยิงปกตินะ ไม่ต้องแบบพาวอะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกนะว่าทำไมนะครับ เสียดายไม่มีชาร์จนะ โอเคครับ turn นี้นะ กดผ่านไปเลยครับ เราจะให้คนแรกนะครับ ฆ่าบอสตัวที่หนึ่งนะ กดห้าสิบนะครับ เอาชัวร์ๆนะ เพราะว่าอีกสองคนนะครับ ก็จะได้พาวนะ กดโล่เผื่อๆเลยก็ได้นะครับ เผื่อบอสมันจะปาไปโดนตัวข้างล่างนะครับ โอ้ยปาตัวข้างบนนะ เนี่ยครับ มันจะเล่นง่ายขึ้นแล้วนะ ตัวที่หนึ่งนะครับ ก็ยังมีโล่อยู่นะ ไว้กดเผื่อๆจังหวะที่เราผิดพลาดนะครับ แต่น่าจะไม่พลาดแล้วแหละ ไม่โดนนะครับ ยังพาวไม่ได้นะ เคาะปกติเลยครับ เคาะไปครับ พาวได้ครับ พาวไปเลย จะเห็นได้ว่านะครับ เล่นง่ายมากๆนะ ถ้าทำสูตรนี้แล้วติดบั๊กนะ ถ้าบอสมัน mark แบบนี้นะครับ ให้กดบินนะครับ เพราะว่า turn นี้ยังไงก็ยิงไม่ได้นะ ทิ้ง item ครับ ทำอะไรไม่ได้ครับ กดผ่านได้อย่างเดียว ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมนะครับตั้งค่านะครับ หมุนอัตโนมัตินะครับ ต้องเปิดไว้นะ เพราะว่าจะทำให้เราเล่นง่ายนะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะ เล่นไม่ยากครับ แค่เพื่อนๆนะครับ มีเพื่อนที่มีความเร็วนะครับ ต้องมีผู้เล่นนะครับ มีความเร็วมากกว่าบอสอย่างน้อยสองคนนะครับ